อืม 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 สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับบีอีกแล้วจ้า นี่ วันนี้มาดูเลยค่ะว่าเรากินอะไร เรากินกบค่ะโอ้ย ตายแล้ว วันนี้นะคะ พอดีไปเดินตลาดมาค่ะ เลยเห็นกบน่ากินมากบอกแม่ว่าอยากกินกบค่ะ นี่ค่ะแม่ก็เลยจัดมาเลยค่ะ นี่นี่ ผัดเผ็ดกบค่ะ แล้วก็กบทอดขมิ้นกินกับข้าวสวยร้อนๆเลยค่ะ มาค่ะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้บีด้วยนะคะ บ๊ายบาย อ่ะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาแล้ว กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้บีด้วยนะคะ มาค่ะ มากินกันเลย วันนี้ขออนุญาตกินกับมือนะคะ กินคนเดียวค่ะ ต้องปังสุดๆอืม คบกันค่ะ อืม ถึงเครื่องมาก อืม ไม่เคยเคย กินกบกันไหมคะ บางคนไม่กินค่ะ รู้เลยอืม ดี ปัง เผ็ดถึงเครื่องมาก อืม อืม พริกอ่อนค่ะ อืมอืม วันนี้ผักก็มี หัวหอม มะแว้ง ถั่วฝักยาวแตงกวามะระขี้นกค่ะแล้วก็ กระเจี๊ยบแล้วก็พริกใหญ่แล้วก็กะหล่ำปีนะคะ แล้วก็มีกบทอดนี่ค่ะ นั่งสวยอยู่เลย อืม ส่วนใครที่ไม่เคยกินอยากรู้ว่ากบรสชาติเป็นยังไง คล้ายๆเนื้อไก่นะคะ อืม อืม ดี อืม อืม อร่อยมาก เป็นอาหารป่าอย่างหนึ่งนะคะ ที่ชอบ อืม แล้ว เผ็ดร้อนถึงเครื่อง อืม มาแวงค่ะ รส อืม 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 เมื่อก่อน ก่อนที่กินจะกินกบไปนะคะ กลัวค่ะ กลัวกบ เดี๋ยวพอดิฉันได้ลอง หน้าแข้งนี้นะคะ แล้วก็ส่วนน่องนี้ที่เหมือนน่องพี่บัวขาวนะคะ ก็คือตั้งแต่นั้น ดิฉันก็กินกบมาโดยตลอดค่ะ อืม อืม หน้าแข้งเหมือนพี่บัวขาวปอปลามุกเลยค่ะ ขาอ่อนด้วย อืม เนื้อแบบเด้งๆ อืม บ้าไปแล้ว ขาอ่อน กินขาอ่อนค่ะ ลองไปเปิดใจกินกันดูนะคะสำหรับคนที่แบบไม่กล้ากิน ให้คุณจะรู้ว่าของอร่อยมันเป็นยังไง อืม อืม บ้าไปแล้ว กินกับมือแบบ ได้อรรถรสมาก อืม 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 ต่อค่ะหน้าแข้งอืม หน้าแข้งที่บัวขาวอืม อืม อืม เผ็ดแล้วก็ร้อนมากเหงื่อออกเลยค่ะอืม อืม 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 หวาน เหมือนน้ำมูกจะไหลนะคะ อือหือ ลองน้องกบทอดบ้าง ทอดขมิ้นอันนี้ก็อร่อยค่ะ จะหอมขมิ้น อืม เหมือนไก่ทอดดีๆนี่เองอ่ะ อืม อืม ฟิน อือหือ สะใจ อืม คนไม่เคยกิน ต้องเปิดใจกินแล้วคุณจะรู้จริงๆค่ะอ้าว พริกอ่อนค่ะ อือหือ อือหือ ดีไปหมด อือหือ อืม อืมหวาน ขออภัยด้วยนะคะ อืม สะใจจริงเว้ย อืม อืม เผ็ดร้อนซูซ่าไปหมด ของมูกระไหล อยากกินสตอค่ะ ไอ้ช่วงนี้ยังหาไม่ได้ ยังไม่ถึงหน้ามัน อืม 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 คลิปนี้อาจจะพูดน้อยนะคะ เพราะว่าเผ็ดค่ะ แล้วก็ซูซ่าเผ็ดซูซ่าเผ็ดร้อนไปหมด อืม อืม มะแวงหรือมะเขือ อืม เนื้อเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงแล้วค่ะ อืม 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 หวาน อืม สุดยอด กินของแบบนี้ไม่ต้องห่วงสวยค่ะ เพราะปกติก็ไม่สวยอยู่แล้ว อืม อ้าว วัวพ่อค่ะ อืม ผัดซูซ่า น้ำตาไหลไปหมด ฟิน ชนค่ะ โอ้ my god อืม ลองไปทำดูนะคะ ผัดเผ็ดกบค่ะ กบทอดขมิ้นค่ะ นี่ ให้ดูน้อง หัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็อิ่มแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้ก็อิ่มแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คอมเมนต์มาด้วยนะคะ ว่าอยากให้กินอะไร แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ บ๊ายบาย หืม